ครับ มองหาเพลงที่จะเป็นตัวอย่างเสียก่อนครับ เพลงแรกในชีวิตของตามวลก็คือเพลง วางไว้จั่งใดล่ะ จั่งสิชัดเจน ไฟก็ส่อง อ้าว ครับ ให้เพิ่นโฟกัสกันเอานะครับ ตะมวลนี่อย่ามาใกล้ๆกล้องก่อนครับ อ้าว โอ้ ชีวิตครู เห็นไหมครับ อยู่ที่เพลงที่ 4 นะครับเนาะ นี่ชีวิตครูครับผม ไปแต่งตอนเป็นครูช่วยสอนครับ นี่ครับ เพลงที่ 4 ครับ ชีวิตครูครับผม เดี๋ยวเปิดหาครับ เพลงที่ 4 ครับ ตามวลสิร้องเพลงสดๆ ให้ฟังเป็นตัวอย่างนะครับเนาะ ว่ามันสิสัมผัสกันแบบใดนะครับเนาะ ก็อธิบายไปนำนะครับ ในเมื่อเฮาร้องไป เฮาก็หยุดของเฮาเองได้ตั๊ว บ่ได้ง้อแล้วคอม เพิ่นอยากนั่นหลายนะครับเนาะ ชีวิตครูอยู่ที่เพลงที่ 4